เบิ่งข้างหน้าละ
ขอบารมีปู่ด้วยครับ บอกเลขสามตัวตรงๆ นะปู่เด้อครับ
ขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ มากวงมาไกลก็ได้
ถามปู่ละค่ะ วันที่ 16 ตุลาเนี่ยค่ะปู่ หวยไทยนี่เพิ่นจะออกตัวใดค่ะปู่
เดี๋ยวมาซอยสร้างซอยแปลงครับ
มนต์เด้อปู่เด้อ มนต์เด้อ มื้ออื่นนี่ได้ มื้ออื่นนี่ได้ มื้อโชคมื้อลาภมัน ขอได้บาดนี่
นี่สร้างศาลานะครับ
สร้างวัดสร้างวามันแล้วนะ นี่แหละ ไฟฟืนไฟฟ้าก็ยังบ่มี เปิดเครื่องดังตึบๆ ตับๆ อยู่นี่ อยากได้ไฟฟ้าผู้ใดปู่เอ้ย เอาสามตัวตรงๆ เด้อ กันแท้กันพุ้นละ ลอตเตอรี่พุ้นละ รางวัลที่ 1 พุ้นละ
อยากได้ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 บ่
ซื้อทันบ่ล่ะติ มันก็ขายไฟฟ้าแล้วบ่
ยังอยู่ ยังอยู่ ตัวมันสองยังอยู่
ไว้ปู่บอกนะครับ
เอา ยังอยู่เนาะ
ครับ
ขอบารมีปู่แล้วค่ะ จ้า หลานมาพึ่งพาแล้วค่ะมื้อนี้
เอา
จะได้
มันไปเบิ่งกองสลากซะก่อนเด้อปู่เด้อ เบิ่งแม่นๆ แล้วก็เหยียบไว้มาบัดนี้ มาบอกลูกบอกหลานแหน่
นับดูสิสูมากันกี่คน
เดี๋ยวนี้มีอยู่ห้าคนครับ มีอยู่ห้าคน
พระองค์หนึ่งครับ
ขอสามตัวด้วยจ้ะปู่
แม่นๆ เด้อปู่เด้อ เอาตัวมันจะออกได้ รางวัลที่ 1 บ่ได้มื้อนี้ ได้ลอตเตอรี่แฮงคัก
ขอทั้งบนทั้งล่าง
สามตัวบน สองตัวล่าง
เขาตาเขาเลือเลยปู่ครับ
<laughs>
ว่าแก้วพิสดารนี่ไง คนรู้จักเลย
ลูกหลานทุกคนนี่มีแต่คนลำบาก ปู่เอ้ย เป็นหนี้เป็นสิน
อาศัยปู่แล้ว ผู้หูทิพย์ตาทิพย์ หูกว้างตาใส
ปล่อยลูกปล่อยหลานได้แล้วครับ
ผู้เห็นทางไกลหวา เห็นทางกองสลากก็ได้ รางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ ขอนำ มาเมื่อใดเห็นแต่ดวงตาสร้างกุฏิสร้างศาลาบ่แล้วจักเทื่อนี่นะ
มนต์ปู่ ไอ้มนต์ปู่เขียนให้นะคะ มนต์ปู่เขียนให้นะจ๊ะ เปิดหูเปิดตาลูกหลานเด้
อย่าให้ขัดอย่าข้องอย่าปิดอย่าบังเด้อปู่เอ้ย
เย็นๆ หน่อยสิ
อย่าสูบ อย่าสูบ
ให้เขาเสวยสุขก่อน ใจเย็นๆ
โอ้ ใจเย็นนะ
เขากินอิ่มกินเต็มก่อนสิ จะรีบไปไหน หนังทองเต็มกระเป๋าสูก็ตุ้ง
สาธุ เอาสูบปู่ยาสิมอดก่อน
ไม่มีหมากให้ย่าเลยนะ เตรียมนะ หมากเก้าคำเด้อ หมากเก้าคำ
หมากเก้าคำบัด
หมากเก้าคำ
เดี๋ยวเสียมาถวายค่ะ
ห้ากอง
เดี๋ยวมาเตรียม
บ่ได้เตรียมหมากมาค่ะย่าเอ้ย ลูกขออนุญาตบาดคำ
ขอโทษ
ลูกบ่เคย ลูกบ่เคย ลูกเลยบ่ได้เตรียม
จ้ะ
บาไว้เด้อปู่เด้อ
บาไว้นี่ล่ะเด้อ
เพราะว่านั่น
ถวายคนบายศรีพร้อมพุ่นละปู่
ทางไปทางมาก็ยากนะ เพราะว่าน้ำท่วมนะ มันเป็นเกาะได้อยู่แถวนั้น ลูกหลานก็ยังบ่จักหยัง
ลูกหลานยังบ่ทัน
บาไว้ บาไว้ เทื่อหน้าซะก่อน โหเปิดบัดนี้ บ่ให้ขัดบ่ให้ข้องดอกเทื่อหน้านั่น
สูบยาก่อนแล้วจังเคี่ยวหมาก ตาม
สูบยาก็ปู่เขาสูบ
แม่นอยู่
ย่าเขาก็อยากจะกินหมาก
โอ้ย
สองตัวย่าเขาก็จะเอา
ติดสินบนย่าไว้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวลูกหลาน
บาไว้ บาไว้ บาไว้
ลูกหลานบ่รู้
เอายาสูบต่อ ต่อยาสูบอีกนะ ยาสูบเพิ่นสิเบิดอันนั้น ยาสูบอีก ต่อไหม ต่อไหม
เอาออกอ่ะ
ตั้งกัน
ละได้ก้อนขมา
ย่ากับมาปู่กับมาเพิ่นก็อยากได้เขี้ยวหมากลูกหลานบ่รู้
อืม
ครั้งแรกคือกันเปิดหูเปิดตาบอก
ขออภัย
สามตัวตรง
ย่าเลยนะครับ
ลูกหลานเสือมาถวาย
ย่าก็อยากจะกินหมากพวกสูก็ไม่เตรียมมามีแต่จะมาเอากับย่า
จ้าย่าลูกหลาน
โอ้ยชนะเด้อย่าเอ้ยชนะเด้อ
พรุ่งนี้เช้าสูก็เอามาให้กูกิน
ครับ จ้า มื้อเช้าครับมื้อเช้ามื้อเช้า
เอาเท่าไหร่ครับเอา
เก้าหมากมาเก้าคำ
เอาข้ามมาครับ
หมาเก่าคำบุหรี่ห้ากอก หมาเก้าคำบุหรี่ห้ากอก
ครับ
จ้า
พุละมื้ออื่นพุละ แต่มื้อนี้กัน ซะก่อนยาสูบไปซะก่อน บ้าไว้บ้าไว้
ครั้งแรกลูกหลานยังบ่รู้
ลูกหลานเป็นคนทันสมัยบัดนี้
รู้แล้วว่าย่ากับปู่อยากเคี่ยวหมากมาที่นี่
จะไปสกันเด้อ95
จ้า
ก้อนยาสูบทำพันพันให้เจ็ดก้อนเด้อ
โอ้ย
ทำมายาเจ็ดก้อน
อย่าสูบอย่าเมานะอย่าเมาเจ็ด
ทำเป็นก้อนก้อน
ทำก้อนเจ็ดก้อน
เจ็ดก้อน
ครับ
เจ็ดก้อนนะสีเสียดอย่าลืม
ครับ
สีเสียดสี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 
เขียนไปพร้อมสีเสียด
มันจะรวมกันเป็น5 7 9
ดี579เขียนไว้
มื้ออื่นนี่แม่นบ่คะปู่
ก็สูก็อยากได้
มื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นนี่ครับ
อยากได้เหมือนกันไม่ใช่หรือ
โอ้ สาธุ
ย่าก็อยากได้สู้ก็อยากได้ ก็เอามืออื่นนี่ล่ะ
สาธุมื้ออื่นนี่ล่ะปู่เอ้ยได้แน่นอนละมื้ออื่นนี่
กระเป๋าสูกระตุง
สาธุ
อย่าลืมเด้อของหอมหอมก็เอามะลิเก่าพวงย่าชอบมะลิ
มะลิเก้าพวง
ง
เขียนลงไปเขียนลงไป
มะลิเก้าพวงเด้ออย่าลืม ดอกบัวเก้าดอก
ดอกบัวเก้าดอก แถวภาคใต้บัวปู่เอ้ยอันดอกบัวเก้าดอกนี่ กับมะลิเก้าดอกนี่เก้าพวงนี่
มามามากูจะเขียนเดี๋ยวชูจะลืมเอามาให้กู
เอาปากกาปากกาครับ
ครับ
มากูจะเขียน
นี่คือคำสั่งปูได้อบัดนี้ปูสิเขียนฟังแล้ว
เอา
ย่าจะให้เอามาให้เด้อให้ย่าเด้
ตรงๆเลยเด้อครับ
จ้
อ
ครับ
า
อะไรนะอย่าพูดไปแล้วพวกมึงจำได้ไหม
มะลิเก้าพวงครับ
มะลิเก้าพวง
79นะครับ ดอกบัวเก้าดอกครับ
อยู่ดี ยาเจ็ด ก้อน
กูถามสูหน่อยว่า พ่อทัพมีไหม
ไม่มีข้อทับค่ะ
มีแต่แม่ทัพ
มีแต่แม่ทัพนะครับ
มีแต่แม่ทัพ
มีแต่แม่ทัพพ่อทัพไม่มีเนาะ นั่นแหละ ก็เพราะพ่อทัพไม่มีพ่อทัพเขาก็เลยให้แม่ทัพมา
อืม
แล้วเลขล่างนะครับ
ขอเหล็กล่างนะปู เขียนให้ลูกหลานนะปูเอ้ยเปิดหูเปิดตาลูกหลานแน่ ลูกหลานบ่รู้ได้ปริศนานี่
ครับเขียนให้ชัด ชัดๆนะครับ
อืม
ปูลูกหลานยัง
แห้งปึก
นั่น
ฝึก ฝึกดีครับ
โอ้ยากก็มาแล้ว
ยามา
ย่ามาย่า
บัดนี้
ยาเอ้ย
ย่า ย่าเพิ่นมาเที่ยวมาแล้วเฮ็ดจังไดเนาะ
อืม
บ้าไว้ก่อน
ขอไอ้เหล็กล่างได้ยาได้จ้า
โอ้ย่ามาแห่งสิแม่นบัด
แสงดีแล้วครับย่าเอ้ย โปรดภัยลูกหลานนี่ด้วยครับย่า
เบิ่งให้ลูกหลานนะย่าเอ้ยมื้ออื่นมันสิออกตัวใดเลขไทย16 ตุลา ก่อน
เปิดให้ได้ดนตรีว่าหันก็ได้
เอาคือรางวัลที่หนึ่งลูกจะเอาคุณละบวงสรวงนางรำมาบุญ
เออเอานางรำพร้อม
เอาวงดนตรีมาแห่อยู่นี่
นางรำนี่เอาของยาว
ย่ามากันได้บอกเลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับย่า
อยากได้หยัง
บอกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ
อยากเลย
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อได้รางวัลที่หนึ่งเด้อจังสิได้อันใดก็ได้ ข้าสั้นเรือบ่พอกันมาได้มันหลายเที่ยวเด้คำสิมาบวงสรวงก็ได้
ขวมน้ำเนาะ
เอ้ยความน้ำเด้คำรางวัลที่หนึ่งมันครบอยู่ได้อันใดก็ได้
ย่ามีรถอยู่คันหนึ่ง ไปดูสิ รถคันนั้นน่ะ คันที่จอดอยู่ข้างหน้าย่าเนี่ย
38อะไรกันด้วย
เอา
2838
2838ครับย่า
2838
สิบ่แม่นนั่นน่ะบ่รอบครับ รอให้ครับ เดี๋ยวไม่เขียนมันขาดได้งาน
เออเอาจบเสียเด้อย่าเอ้ยจะให้ภาพ ลูกหลานลอยข้ามน้ำข้ามทะเลถึงได้มานี่
มาใช้บุญบารมีนะครับ
เหยียบไว้แน่นๆเด้อย่าเหยียบไว้แน่นๆเด้อ
เหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้อย่าให้มันไปไส
ไปให้หลวงตา
เอากับไฟลง ไฟแช็กหลวงตา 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 บอกว่าตัวนี้ของมัน
สามคนนั้นไม่น่านะ เป็นแม่นะ
เขียนให้ลูกหลานแน่จ้ะ ย่า เขียนให้ลูกหลานแน่
ข้างล่างนี่ครับ ทุกข์ยากอยู่ ย่าเอ้ย ลูกหลานทุกข์ยากอยู่ครับตอนนี้
เอาแน่นๆ เด้อ เอาแม่นๆ
มีเป็นชิ้นหลายครับตอนนี้ ซึ่งสิมาซอยสร้างวัดแก้วพิสดารให้มีสิ่งใดที่มันขาดครับ ให้
ขาดไฟ
ครับ เทิงไฟ เทิงนั่นหลวงตาว่าเทิงไฟ เทิงศาลา ก็อยากให้สร้างมันแล้วครับ ขออาศัยบารมีย่าครับ งูแปดศอกนั่นเลยครับ
ได้ตำหนักใหม่ได้
สัญญาแล้วนะ สูสัญญา
สัญญาแล้วครับ สัญญาแล้ว
สัญญาแล้วนะ สูสัญญาแล้วนะ
สัญญาแล้ว
เอ้ย สูสัญญาแล้วนะ สูสัญญาแล้ว สูสัญญาแล้ว เอา มาแล้ว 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 เขาไปตามมาแล้ว มาแล้ว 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 ลอยมาแล้ว
สาธุ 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 มาเด้อ มาเด้อ
ลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว ผู้หญิงสี่คน ผู้หญิงสี่คน สี่คน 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 ผู้ชายออก
สาธุ
สาธุ อาคันดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้
ดอกไม้ปู
เอาธูปออกกัน
เอาใส่มือเพิ่น
ครับ อาจารย์
อาจารย์สมหวัง มาเถอะ มาเด้อ
อาจารย์สมหวัง
อาจารย์สมหวังมาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ อาจารย์สมหวัง อาจารย์สมหวังมาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ
ครับ
มาเด้ออาจารย์สมหวังเด้อ มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้
มาเด้ออาจารย์เด้อ อาจารย์สมหวัง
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 บัดทีนี้ มา มา ปู่เพิ่นไปแล้ว เพิ่นกลับแล้ว
โอ้ คือหลายนาทีเลยบัดนี้
ปิดเลย ฮะ สต็อปไว้ก่อน สต็อป
เอาจังได๋ ลูกเป็นไง ย่ามานาทีที่ 16 บ่ได้ 15 16 บ่ได้ย่ามา
ย่ามาค่ะ ก็ได้